สวัสดีครับนะครับผมช่างหัดนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับก็มารีวิวนะครับสำหรับเป็นไดร์นะครับสำหรับใครที่ชอบแนวสายแข่งนะครับ สายโชว์นะครับ เครื่องเสียงบ้านหนังกลางแปลงนะครับ ที่ชอบ แนวโหดๆนะครับ เบสเป็นก้อนๆนะครับ ยิงเป็นลูกๆมาเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็เอาตัวอย่างนะครับ มารีวิวเป็น ตัวอย่างนะครับ เป็นไดร์รุ่น นะครับ ตัวใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ผมตั้งชื่อว่า Twin Turbo นะครับนะฮะเรื่อง <laughs> ชื่อรุ่นว่า Twin Turbo เลยนะครับ ซึ่ง ไดร์ตัวนี้นะครับให้ความแรงนะครับที่สูงมากนะครับสำหรับใครที่ชอบทำเครื่อง ถ้าคนที่อยู่ในเกี่ยวกับเรื่องงานแข่งเนี่ยจะรู้ว่า bridge mono เนี่ยนะครับ ทำ bridge mono วัตต์สูงๆเนี่ย5,000 วัตต์ 6,000 วัตต์เนี่ยนะครับ ให้กำลังออกมาเนี่ยที่สูงๆเนี่ยนะครับ จะรู้นะครับ ก็คือตัวเนี้ยนะครับไดตัวเนี้ยนะครับ หนึ่งไดเนี่ยสามารถรับได้ TR ถึง 28 คู่นะครับนะฮะ ถ้าเราทำ bridge นะครับเป็น bridge mono นะครับนะคือ 28 คู่ 28 คู่นะครับ แล้วเป็นเอา bridge เอา2ไดมา bridge นะครับ เป็น bridge mono กันนะครับ มันก็จะได้ 6,000 วัตต์ออกมาเต็มๆเลยนะครับ ก็ นะฮะ งานแข่งนะครับ งานโชว์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แล้วเนี่ย สไตล์เสียงแบบนี้นะครับ ก็คือ ใครที่ เบสนะครับ ที่ออกมาเป็นก้อนๆเป็นลูกๆเลยนะครับอย่างงานหนังเนี่ยนะครับ เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ไดแบบนี้นะครับสำหรับเครื่องที่ว่าเขาแข่งแรงๆที่ว่าเป็นแนวหน้านะส่วนใหญ่จะเป็นได นะฮะแบบนี้เกือบทั้งหมดส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นไดแบบนี้อย่างเครื่องเสียงบ้านนะครับ เจ้าที่ว่าแรงๆนะครับ ที่อยู่แนวหน้ากันเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นไดลักษณะนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีวิธีการ นะครับ การต่อเนี่ยจะไม่เหมือนกับไดรุ่นอื่นๆนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยจริงๆไดตัวนี้จะ ลักษณะคล้ายกับ KC 2019 นะครับ ลักษณะกับ จะคล้าย KC 2019 แต่ตัวนี้นะครับ ลูกเบสนะครับความกระชับนะครับความดุดันความโหดจะเยอะกว่า นะครับ นะฮะลูกยืดลูกอะไรจะไม่ค่อยมีนะครับ นะฮะสำหรับใครที่ชอบแนวขาโหดนะครับ แนวปะทะนะครับ ก็ เป็นไดแบบนี้เลยนะครับ ส่วน ตัวนี้จะเป็นกลางแหลมนะครับสำหรับกลางแหลม นะฮะตัวนี้ก็ได้ถึง 16 คู่เลย นะครับ นะฮะถึง 16 คู่เลยนะครับ ก็ กลางแหลมนะครับ เป็นกลางพุ่งๆนะครับ ใส่ได้หวานได้พุ่งได้โหดได้นะครับ ตัวนี้นะฮะบอกเลยว่านะฮะ จัดจ้านแน่นอนนะครับสำหรับไดชุดนี้นะครับเพิ่งจะออกมานะครับ มาดๆเลยนะครับ แล้วปริ้นนะฮะสวยมากนะครับ นะเป็นปริ้นสวยมากนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับก็ นะครับ ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ ก็และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมบอกสูตรให้นะครับ ใครที่อยากทำเครื่องแข่งนะครับ แล้วแบบแรงๆดีๆเลยนะครับ ก็ทำเป็น bridge mono นะครับ ก็คือ1ไดเนี่ยจะทำท่อหนึ่ง24 คู่ก็ได้ หรือ 28 คู่ก็ได้ ก็คือ ฝั่งนี้เนี่ย1ไดเนี่ยนะครับ 24 คู่นะครับ หรือ 28 คู่นะครับ ก็ได้ ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาก็อีก 28 คู่ก็ได้ เสร็จแล้วนะครับ มาใช้ร่วมนะครับ มาใช้ร่วมกับ balance bridge เทอร์โบตัวนี้ นะครับ มาใช้ร่วมกับ bridge balance เทอร์โบตัวนี้นะครับ คือบอกเลยว่า มันแรงโคตรอะนะครับนะฮะมันแรงมากนะครับ นะฮะอันนี้คือบอกเทคนิคนะฮะบอกสูตรให้นะครับ นะฮะทำ bridge mono นะครับ ใช้ไดตัวนี้นะครับทำเป็น bridge mono นะครับ นะฮะ ไดเนี่ยมันจะเป็นสเตอร์ของมันปกติอยู่แล้วอันนี้เดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดนะครับ ไดตัวนี้นะครับ เราก็ทำเป็นท่อ1 28 คู่ ท่อ1 28 คู่ถูกไหมครับ มันก็จะเป็นสเตอริโอปกติ เสร็จแล้วเนี่ยเรามาใช้ร่วมกับ balance ตัวนี้ครับ เป็น balance bridge เทอร์โบตัวนี้นะครับ พอกด bridge ไปแล้วปุ๊บ มันจะเอาสองข้างเนี่ยรวมกันเป็นข้างเดียวเลย แล้วออกลำโพง สมมุติจะออก4ดอกนะครับ หรือออก2ดอกเนี่ย มันก็ออกเต็มๆเลยนะครับ นะฮะฉะนั้นเนี่ยเครื่องแข่งนะครับ ที่เขาแรงๆกัน เขาทำกันอย่างนี้ นะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ วันนี้ ไดตัวเนี้ย มันจะเหมือน KC 2019 นะครับ มันจะเป็น twin cam นะฮะมันจะเป็น twin turbo นะไม่ใช่ twin cam มันจะเป็น twin turbo นะครับ การต่อวงจรเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับได รุ่นทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวผมใครที่สั่งนะครับ สั่งไดกับผมไปนะครับนะฮะอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมหรือต้องการสูตรนะครับ การต่อนะครับ หรือว่าต้องการสูตรอยากจะทำเครื่องแรงๆเอาไว้แข่งกับเขานะครับ ผมก็นะครับ เดี๋ยวบอกสูตรให้นะครับ บอกวิธีการทำให้ ต่อร่วมกับ balance ตัวนี้ทำยังไงนะครับ ไดตัวนี้นะครับพี่ผมอยากจะทำเครื่องสัก 6,000 วัตต์นะครับ นะฮะอยากจะทำเครื่องสัก 6,000 วัตต์นะครับ เอาแบบแรงๆเลยนะครับ ไปแข่งกับเขาทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมบอกสูตรให้สำหรับลูกค้าที่สั่ง ของกับผมเท่านั้นนะครับ ส่วนใครที่อยากเอาไปขับกลางนะครับโหดๆมันๆนะครับ ก็ใช้ร่วมกับ balance ตัวนี้ นะครับ ใช้ร่วมกับ balance ตัวนี้ นะครับ บอกเลยว่า นะครับ ท่านสามารถเป็นแนวหน้าในสนามได้นะครับ ส่วนหนึ่งนะ อันนี้คือเรื่อง power นะครับ ส่วนเครื่องแรงแล้วเปิดเป็นไม่เป็นอันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ มันเครื่องแรงแล้วบางคนเปิดไม่เป็นนะครับ มันก็ไม่แรงก็มีนะครับนะฮะ ใช้ของไม่เป็นอะไรประมาณนี้ แต่คือสำคัญเครื่องเราต้องแรงก่อน ถ้าเครื่องเราแรงมันก็เป็นต่อนะครับ ที่เหลือคือไปฝึกฝนเอานะครับ ก็โอเคนะครับ ผมก็ วันนี้มารีวิวนะครับ เป็น แนวทางนะครับ ให้กับผู้ที่สนใจสำหรับการทำเครื่องแบบนี้นะครับ ก็นะฮะถ้าสนใจนะครับก็สามารถติดต่อผมนะครับ ทางช่องทางนี้ได้เลย Hatsakorn 35นะครับ Line นะครับ เบอร์โทรก็ 0655491425 นะครับ ผมช่างหัดนะครับ ก็ยินดีให้คำแนะนำกับทุกท่านนะครับ แล้วก็ใครที่ต้องการ add ไลน์ add เฟซนะครับ ก็ ตรงคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมีลิงก์ Facebook ไว้ให้ ก็สามารถ inbox สอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็คลิปนี้ผมช่างหัดก็ guideline นะครับสำหรับบอร์ดไดตัวนี้ก่อน แล้วไว้เดี๋ยวผมจะทำคลิปทำรีวิว test เสียงทำโมดูลแรงๆให้ดูนะครับ ก็ติดตามกันแล้วกันนะ ก็คลิปนี้ผมช่างหัดรีวิวแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ